สื่อญี่ปุ่นทำข่าว ข้าวพันธุ์ดังของญี่ปุ่นอย่าง โคชิฮิคาริ และ อากิตะโคมาจิ กำลังถูกปลูกในประเทศไทย ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในขณะที่ราคาข้าวในญี่ปุ่นยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ข้าวพันธุ์ดังที่ผลิตในไทย ซึ่งมีราคาถูกกว่าก็กำลังได้รับความสนใจ จากกรณีวิกฤตข้าวแพงในประเทศญี่ปุ่น สื่อของญี่ปุ่นก็ได้ออกมาทำสกรูปพิเศษ รายงานเกี่ยวกับข้าวแพงในประเทศญี่ปุ่นกันหลายช่อง โดยบางช่องได้ตั้งคำถามว่าราคาข้าวที่พุ่งสูงขึ้นจะหยุดได้หรือไม่ รายงานพิเศษนี้ได้ติดตามความเปลี่ยนแปลงล่าสุดที่เกิดขึ้นจากวิกฤตข้าวแพง ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งชื่อซุปเปอร์เซชิโอสาขาวาดามาชิในเขตเมืองหลวง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมเป็นต้นมาข้าวทุกชนิด ยกเว้นสินค้าส่วนลดบางรายการ ถูกปรับราคาขึ้น โดยข้าว ห้า กิโลกรัมมีราคาเริ่มต้นที่ ห้าพัน เยน รวมภาษีแล้ว หรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาท ผู้จัดซื้ออาหารของร้านแห่งนี้ได้กล่าวว่า ในเดือนพฤษภาคมเราต้องขึ้นราคาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะนี้ราคาข้าวพุ่งไปถึงประมาณ ห้าพันสี่ร้อย เยน หรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทต่อถุง ห้า กิโลกรัม และยังไม่มีสัญญาณว่าจะลดลง ในรายงานพิเศษนี้ยังกล่าวต่อไปว่า แม้ยังไม่ชัดเจนว่านี่คือจุดสูงสุดของราคาหรือไม่ แต่พฤติกรรมผู้บริโภคเริ่มเปลี่ยนไป เทรนด์ใหม่คนญี่ปุ่นเริ่มซื้อข้าวถุงเล็กแทนถุงใหญ่ ปกติแล้วข้าว ห้า กิโลกรัมเป็นขนาดที่ขายดีที่สุด แต่ตอนนี้ข้าว หนึ่งถึงสอง กิโลกรัมกลับขายดีกว่า ผู้จัดซื้อคนเดิมกล่าวว่า ก่อนเกิดวิกฤตข้าวแพงอัตราส่วนลูกค้าที่ซื้อข้าว ห้า กิโลกรัมต่อข้าวขนาดเล็กอยู่ที่ หกต่อสี่ แต่หลังจากราคาข้าวพุ่งสูงอัตราส่วนนี้กลับตาลปัตรกันเลย บางทีอาจเป็นเพราะผู้บริโภคหวังว่าราคาจะลดลงและไม่อยากซื้อข้าวจำนวนมากในราคาสูง ลูกค้าบางท่านที่ซื้อข้าวขนาด สอง กิโลกรัมบอกว่า ตอนนี้เงินเดือนยังไม่ออกเลยซื้อแค่นี้ก่อน ปัจจุบันร้านขายอาหารสำเร็จรูปเช่นข้าวกล่องในโตเกียว ใช้วิธีพิเศษกับข้าวเพื่อให้ได้ราคาต้นทุนที่ต่ำลง นายคาซากะอายุสุผู้จัดการร้านมานพูยุกะทากาซาโกะที่อยู่ในเขตคาซึชิกะ โตเกียว ได้กล่าวว่าพวกเขาใช้ข้าวจากแคลิฟอร์เนีย เพื่อให้สามารถเสนอราคาที่ถูกที่สุดให้กับลูกค้า ร้านของพวกเขาเริ่มใช้ข้าวจากแคลิฟอร์เนียตั้งแต่ หก เดือนที่แล้ว เขายังกล่าวต่ออีกว่า อยากให้ลูกค้ามีความสุขในสิ่งที่เราทำได้ เราจะพยายามรักษาราคานี้ไว้ สื่อของญี่ปุ่นได้บอกว่าปัจจุบันร้านอาหารต่างๆ มีตัวเลือกข้าวนำเข้ามากขึ้น ในประเทศราคาข้าวเฉลี่ยในซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ที่ สี่พันสองร้อยยี่สิบ เยน ถึง ห้าพันสี่ร้อย เยน ซึ่งเป็นราคาสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ท่ามกลางความวุ่นวายเรื่องข้าวในยุคเรวะ ที่ยังคงดำเนินอยู่ปริมาณการนำเข้าข้าวก็เลยเพิ่มขึ้น จากกราฟแสดงปริมาณข้าวนำเข้าของเอกชน แม้จะต้องเสียภาษีนำเข้า สามร้อยสี่สิบเอ็ด เยนต่อกิโลกรัม หรือประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสามแปด บาท ทำให้แต่ละปีมีการนำเข้าเพียง สามร้อยถึงสี่ร้อย ตัน แต่ในปี สองพันยี่สิบสี่ ณ สิ้นเดือนมกราคม ปริมาณการนำเข้าเพิ่มขึ้นถึง สาม เท่าของปีก่อนหน้า สถานการณ์นี้กำลังถูกจับตามองจากดินแดนแห่งรอยยิ้ม นั่นคือประเทศไทย ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นในกรุงเทพที่มีเมนูอาหารมากมาย มีทั้งทูน่า แซลมอน อิคุระ ข้าวปั้นตามแบบฉบับ และเซตปลาดิบที่อัดแน่นไปด้วยปริมาณข้าวที่ใช้ในเมนูเหล่านี้ นายอุเอโนะคาซุฮิโกะจากร้านอิซากายะโคโนจิที่อยู่ในกรุงเทพของไทยได้บอกกับนักข่าวว่า ข้าวของที่ร้านเป็นข้าวญี่ปุ่นที่ปลูกในไทย ซึ่งรสชาติไม่แตกต่างจากข้าวที่ปลูกในญี่ปุ่นเลยนัก ข้าวญี่ปุ่นอย่างโคชิฮิคาริที่ปลูกในไทยไม่เหมือนกับข้าวไทยที่เรารู้จักซึ่งมีเมล็ดเรียวยาว แต่เป็นข้าวจาโปนิก้าที่คุ้นเคยสำหรับคนญี่ปุ่น เป็นข้าวที่ดูดซับน้ำได้ดี ยิ่งเคี้ยวยิ่งรู้สึกถึงความหวาน เหมาะอย่างยิ่งสำหรับอาหารญี่ปุ่น นักข่าวยังได้สอบถามลูกค้าชาวญี่ปุ่นที่อยู่ในกรุงเทพของไทย โดยเขาได้กล่าวว่า อร่อยมากรสชาติไม่ต่างจากที่ญี่ปุ่นเลยนะ เขาไม่มีปัญหาเรื่องรสชาติใดๆ และไม่รู้สึกว่าต่างกันเลย ข้าวพันธุ์ชื่อดังที่ผลิตในไทยมีปริมาณประมาณ หกหมื่น ตันต่อปี หนึ่งในจุดเด่นคือราคาที่ถูก ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตสำหรับคนญี่ปุ่นที่ชื่อ ยู เอฟ เอ็ม Fuji Supermarket มีข้าวพันธุ์ดังอย่างโคชิฮิคาริและอากิตะโคมาจิที่ปลูกในไทยวางขายเรียงราย และยอดขายก็ดีด้วย เหตุผลหลักคงเป็นเพราะราคาที่ถูก ชาวญี่ปุ่นที่อาศัยในไทยได้กล่าวว่า ข้าวไทยราคาถูก เวลาล้างอาจแตกง่ายหน่อย แต่รสชาติไม่มีปัญหาเลย ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เยนต่อ ห้า กิโลกรัม หรือประมาณ สองร้อยยี่สิบเจ็ดถึงสามร้อยสี่สิบ บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่า นักข่าวชาวญี่ปุ่นได้ไปเยี่ยมชมไร่นาของเกษตรกรไทย เมื่อได้เห็นนาข้าวก็เข้าใจเหตุผลทันทีว่าทำไมราคาของไทยถึงได้ราคาถูกกว่าของญี่ปุ่น ด้วยอากาศที่อบอุ่นของไทยที่นี่สามารถปลูกและเก็บเกี่ยวข้าวได้ตลอดทั้งปีโดยไม่ต้องเลือกฤดูกาล ดูเหมือนว่าบริษัทญี่ปุ่นก็กำลังสนใจเช่นกัน เกษตรกรชาวไทยรายหนึ่งได้กล่าวว่า เราได้รับคำถามจากบริษัทญี่ปุ่นหลายแห่ง เราวางแผนที่จะเพิ่มพื้นที่เพาะปลูกเพื่อให้สามารถผลิตได้อย่างมั่นคงตลอดทั้งปี ปัจจุบันปริมาณการผลิตอยู่ที่ประมาณ สิบแปด ตันต่อปี แต่คาดว่าหากได้สัญญากับบริษัทญี่ปุ่นจะสามารถเพิ่มเป็น ห้าพัน ตัน ข้าวพันธุ์ดังจากไทยที่กำลังจับตาตลาดญี่ปุ่นอย่างใกล้ชิด วันหนึ่งอาจไม่นานเกินรอที่ข้าวเหล่านี้จะมาอยู่บนโต๊ะอาหารของชาวญี่ปุ่น เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของคนญี่ปุ่นกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ดูกันนะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง โดยชาวญี่ปุ่นท่านแรกซึ่งอาจจะมีมุมมองแบบผู้ผลิตข้าวได้เข้ามากล่าวว่า ทำไมข้าวถึงต้องราคาถูกด้วยล่ะ ของอย่างอื่นราคาขึ้นแต่ข้าวที่เป็นอาหารพื้นฐานกลับไม่ขึ้นตาม จริงๆแล้วตรงนี้แอดมินขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนะครับ เราจะได้ยินกันบ่อยๆว่าชาวนาญี่ปุ่นนั้นรวย เมื่อเปรียบเทียบกับชาวนาไทย แต่ที่ผ่านมาข้าวญี่ปุ่นมีราคาถูกกว่าในตอนนี้ เพราะนโยบายควบคุมราคาและผลผลิตที่ค่อนข้างจะมีมากในตลาด แต่ปัจจุบันสภาพอากาศแปรปรวนบวกกับต้นทุนที่พุ่งสูงขึ้น ทำให้ราคาต้องปรับขึ้นตามไปด้วย แถมตอนนี้ขาดแคลนแรงงานบวกกับพลังงานที่แพงทำให้ต้นทุนการผลิตสูง ล่าสุดมีข่าวว่ามีเกษตรกรปลูกข้าวลดลงไปหลายรายก็เพราะต้นทุนที่สูงขึ้น และอีกเหตุผลคือไม่มีทายาทสืบทอดอาชีพชาวนาต่อไป เพราะคนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่ก็ไม่อยากจะทำนากัน ความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นท่านต่อมา ถ้านำเข้าข้าวแล้วขายในราคา ห้า กิโลกรัม สองพัน เยน ราคาข้าวท้องถิ่นน่าจะลดลงบ้างนะ ควรลดภาษีนำเข้าข้าวชั่วคราวเพื่อเพิ่มปริมาณข้าวในตลาด ความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นท่านต่อมา โฆษณาชวนเชื่อเรื่องข้าวนำเข้า ทุกคนโอเคจริงๆที่ข้าวญี่ปุ่นแท้ๆจะหายไปจากญี่ปุ่นหรือ ญี่ปุ่นกำลังส่งออกข้าวคุณภาพสูงในขณะที่คนในประเทศหาซื้อยาก ร้านอาหารญี่ปุ่นในต่างประเทศยังเสิร์ฟข้าวญี่ปุ่นแท้ แต่บางร้านในญี่ปุ่นเองต้องเปลี่ยนไปใช้ข้าวนำเข้า เราควรสนับสนุนข้าวท้องถิ่นหรือยอมให้ตลาดโลกกำหนดอนาคตของข้าวญี่ปุ่น ถ้าข้าวญี่ปุ่นหายไปจากประเทศตัวเอง นี่คือความยั่งยืนหรือไม่ ความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นท่านต่อมา ฉันคิดว่าในที่สุดมากกว่าครึ่งหนึ่งของอาหารหลักของคนญี่ปุ่นจะเป็นข้าวนำเข้าจากต่างประเทศ ตรงนี้แอดมินขอเพิ่มเติมนิดนะครับ ถ้าเป็นไปตามความคิดเห็นนี้ ซึ่งอาจจะมีความเป็นไปได้ ปัจจัยสำคัญของเรื่องคือ ราคาข้าวท้องถิ่นพุ่งสูง ผู้บริโภคหันไปหาข้าวนำเข้าที่ถูกกว่า เกษตรกรญี่ปุ่นลดลงบวกกับสภาพอากาศแปรปรวนทำให้ผลผลิตไม่มั่นคง ร้านอาหารและซูเปอร์มาร์เก็ตเริ่มใช้ข้าวต่างประเทศมากขึ้น เหตุผลที่ข้าวนำเข้าอาจครองตลาด ราคาถูกกว่าเช่นข้าวไทย ห้า กิโลกรัม ราคาประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เยน หรือประมาณ สองร้อย ถึง สามร้อย กว่าบาท ขณะที่ข้าวญี่ปุ่น ห้า กิโลกรัม ราคา สี่พัน ถึง ห้าพัน เยน หรือประมาณพันกว่าบาท ไทยปลูกข้าวได้หลายรอบต่อปี ขณะที่ญี่ปุ่นปลูกได้ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น ตรงนี้ถือเป็นโอกาสของไทยเรามากๆนะครับ ความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นท่านต่อมา ถ้าไม่อยากกินข้าวต่างประเทศก็แค่อย่าซื้อ ความจริงที่ต้องยอมรับในยุคนี้คือเทคโนโลยีปรับปรุงพันธุ์ข้าวก้าวหน้าไปมาก ข้าวต่างประเทศรสชาติใกล้เคียงข้าวญี่ปุ่นแท้ๆแล้ว ข้าวไทยหรืออเมริกันวันนี้คุณภาพดีจนแทบแยกไม่ออก ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อ ตลาดมีทางเลือกต้องเข้าใจว่าคนอื่นอาจไม่คิดเหมือนคุณ และนั่นก็เป็นความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นส่วนหนึ่งที่แอดมินคัดมา เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นลงมาด้านล่างได้นะครับ ท่านใดยังไม่ได้กดติดตามก็อยากฝากทุกท่าน ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วย ฝากกดไลค์และฝากแชร์คลิปของเราไปในช่องทางที่ท่านคิดว่าเหมาะสม จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ